มาค่ะทุกคนมาใช้แอปตัดต่อชื่อว่า Edit App กันนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเราจะต้องไปโหลด Instagram มาก่อน เพราะแอป Instagram นั้นจะเชื่อมโยงกับแอป ที่เราต้องการใช้นั่นเอง เข้าไปใน Play Store นะคะ หรือ App Store จากนั้นก็โหลด Instagram เข้ามาเลยค่ะ หน้าตา Instagram จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะอะไรเราถึงต้องโหลด เพราะเป็นการเชื่อมโยงแอปทั้งสองแอปเข้าด้วยกันนั่นเอง จากนั้นกดเข้าไปใน Instagram เลยค่ะ ก็จะให้เชื่อมต่อกับ Facebook ของเรานั่นเอง หากใครยังไม่มี Instagram ก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนการลงทะเบียนก็ไม่ยาก ทำตามนี้แล้วเชื่อมต่อกับ Facebook เราได้เลย เราก็จะได้ Instagram มาอีกหนึ่งแอปพลิเคชันค่ะทุกคน กดอนุญาตทุกขั้นตอนที่ระบบแจ้งขึ้นมานะคะ ก่อนกดอนุญาตอย่าลืมอ่านข้อมูลและรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะทุกคน ไปใช้แอปพลิเคชัน Edit ในการตัดต่อกันเลยค่ะ เปิดแอปขึ้นมาเลยจ้ะทุกคน เราก็จะกดเชื่อมต่อกับ Instagram ได้เลยนะคะ เพราะการใช้งานจะต้องใช้เชื่อมต่อกับ Instagram นั่นเอง เรามาเริ่มตัดต่อวิดีโอกันเลยนะคะทุกคน โดยการใช้แอป Edit นะคะ เราก็มาเลือกวิดีโอสั้นสักหนึ่งวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะไปเพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะคะ อุ๋งอิ๋งก็จะได้วิดีโอนี้ค่ะทุกคน เพิ่มเข้ามา หน้าตาก็จะเหมือน CapCut เลยนะคะทุกคน เวลาที่เราจะใช้งาน เราก็กดครอบขาวให้ ขึ้นสีขาวนะคะ หรือว่าสีเหลืองแบบนี้นะคะ เราก็เลือกตัดหัวตัดท้ายในช่วงจังหวะที่เราต้องการจะใช้นะคะ ให้เราเลือกแบบนี้ แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาครอบขาว ตัดหัวตัดท้ายให้เรียบร้อย เหมือนแอปพลิเคชัน CapCut นั่นเอง เห็นไหมคะทุกคน จะขึ้นครอบสีเหลืองอุ๋งอิ๋งก็ตัดออกเลย แบ่งฉากออกแล้วก็ตัดออกลบออกนั่นเอง ไม่ยากใช่ไหมคะทุกคน แอปง่ายๆ คล้ายๆกันกับแอป ซี ซี หรือแอป CapCut ของเรานะคะ คนที่ยังใช้ไม่เป็นหรือเพิ่งเริ่มใช้งาน ก็ลองศึกษาและเรียนรู้ค่อยๆทำไปนะคะ ตามที่วิดีโอที่อุ๋งอิ๋งแนะนำทุกคนเลย ใช้ไม่ยาก แบบนี้เราก็สามารถนำแอป Edit ไปใช้ในการตัดต่อเพื่อลงโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้อย่างง่ายดายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการส่งออกด้านบนขวามือได้เลย ลักษณะการส่งออกก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อส่งออกสำเร็จแล้ว ระบบก็จะแจ้งมาว่าให้เราแชร์ไปที่ Instagram หรือว่าแชร์ไปที่ Facebook หากเราต้องการแชร์ไปที่ Facebook เราก็กด Facebook ค่ะ แล้วก็แชร์ไปตรงคำว่าคลิปเรียวนั่นเอง หากใครอยากแชร์เป็นคลิปยาว ก็กดคำว่าโพสต์ลงไปนั่นเอง จากนั้นก็ปรับแต่งหน้าปกนิดนึง แล้วก็ใส่หัวข้อคำบรรยาย ใส่แฮชแท็ก แล้วก็ใส่ at sign ให้ถูกต้อง แล้วก็ทำการโพสต์ลงไปในหน้า Facebook ของเราได้เลยนะคะ ง่ายไหมเอ่ย ลองไปใช้ดูนะคะทุกคนค่ะ